รถมันเป็นหยังมันสตาร์ทบ่ติด
รถสตาร์ทบ่ติดจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยมาเช็กเครื่องเบิ่งว่า มันเป็นญ้อนอิหยังนะคะ นั่นมันสิเป็นจั่งซี้นะคะพี่น้อง นี่ มันสิติดช้าค่ะ
สิติดก็บ่ติดว่า
สิติดก็บ่ติด อือ เป็นแต่
สาเหตุมันเป็นหยัง
สองสามมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง
สาเหตุมันเป็นหยังนี่นะ
สาเหตุจักมันเป็นนำอิหยังเดี๋ยวเพิ่นสิเบิ่งค่ะ
เออสร้างสิเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
<laughs> ช่างจำเป็นสิเบิ่งค่ะพี่น้อง
ลองสตาร์ทดู
สตาร์ทเบิ่งบ่
สตาร์ทให้ดู
เบิ่งสตาร์ทเบิ่งค่ะพี่น้อง หนึ่งสอง แฮ่
เห็นละมันนี่เห็นมันนี่
เอาเลยบ่
นี่นี่สาเหตุนี่นี่มันมันสตาร์ทให้เบิ่งดูสิ นี่มันเห็นหม้องเห็นเห็นหม้องมันเป็นแล้วนี่
อ๋อ
อืม อ่าโอเคโอเคโอเค เห็นละเห็นละ
เพิ่นเห็นแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นเห็นแล้วว่ามันเป็นญ้อนอิหยัง
สงสัยสิสายไฟมันหลวม
สายไฟมันหลวมเพิ่นว่า
มันเป็นแสงแตกมาบๆอยู่
นี่ค่ะ
แล้วจะขันมึง
เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่ามันสิติดบ่
อะไรวะ
<laughs> มาลุ้นกันค่ะ เพราะว่า เบิ่งใน YouTube นะคะพี่น้อง
มันใจสร้างเลย
<laughs> ว่ามันสิติดบ่
โอ้ มันใจสร้างเลยตัวนี้
<laughs>
เกิดจะเกิดจะเกิดอะไร ก็หยุดซะก่อนที่แหละก็น่ะมันยาวเกิน
เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันสิติดบ่เพิ่นว่าเป็นนำสายไฟ เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้ะพี่น้อง
แก่แบนเฮาก็บ่มีเว้ย
มันค่ะ โอ
ให้หยุดซะก่อนนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะติดไหม รถสตาร์ทบ่ติดจ้ะพี่น้อง
สายนี่รวมสายสายคนใดนี่รวม
เพิ่นว่ามันเป็น สายมัน สายกลไดมันหลวมว่าซั้น
สายกาว
สายกาวค่ะ
เดี๋ยวลองสตาร์ทมึง
อ่ะ ลองสตาร์ทเบิ่ง เฮ็ดได้บ่ เพราะว่ามันบ่ติด เป็นตั้งแต่มาแต่สวนยางแล้วค่ะ ว้าว ติดแล้วค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย อีกดู ว้าว แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง ป๊าด
สายกาวรวม
ถ้าแม่นไปหาช่างนี่เขาฟันไปหลายเติบอยู่เดะนี่พี่น้อง
สายกาวรวมกับว่ามันล่ะ
สายกาวมันหลวมค่ะ วันเสาร์นี่คุมเฮ็ดว่าซั้นค่ะพี่น้อง บาดนี้จักเพิ่นหาวิธีใดบุนี่ ช่างจำเป็นเฮ็ดได้ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> สามีไป <laughs> โอเคค่ะ พี่น้องรถติดแล้วค่ะบ่ต้องคิดหนักละค่ะพี่น้อง บางเสาร์นี่คิดหนักเลย เสร็จแล้วค่ะ ติดสบายแล้ว